บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าไปสู่นะครับ สถานที่นะครับที่สำคัญ อีกแห่งหนึ่งนะครับในหน้าประวัติศาสตร์ของมุสลิมนะครับนั่นคือที่หุดัยบียะห์นะครับ ซึ่ง เหตุการณ์นี้นะครับ มีการทำสนธิสัญญานะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกว่าอินนาฟะตะฮนาละกะฟะตฮัมมุบีนา นะครับแท้จริงเราได้ประทานชัยชนะให้แก่เจ้าเป็นชัยชนะที่ชัดแจ้งนะครับนี่คือการทำสนธิสัญญาหุดัยบียะห์นะครับคือเป็นชัยชนะที่ชัดแจ้งเลยนะครับ คือหลังจากที่เกิดสงครามอะฮซาบนะครับที่มะดีนะห์ที่เราได้ไปดูที่ สถานที่ที่เกิดสงครามอะฮซาบหรือว่าสงครามคอนดักเนี่ยนะครับนั่นคือปีที่5นะครับของฮิจเราะห์ศักราชนะครับ หลังจากที่เกิดสงครามอะฮซาบเนี่ยนะครับชาวมุชริกีเนี่ยก็อ่อนล้าและในการที่จะขจัดนะครับกำจัดมุสลิมเนี่ยให้สิ้นซากนะครับ ก็คือทั้งที่มาอ้อมล้อมกันถึง 10,000 คนนะครับในสงครามพันธมิตรครั้งนั้นนะครับแต่ไม่สามารถที่จะจัดการมุสลิมเนี่ยให้สิ้นซากไปได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีก็ได้บอกว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยเราเนี่ยก็จะบุกพวกเขาพวกเขาไม่สามารถจะบุกพวกเราได้แล้วเราจะเข้าไปจัดการพวกเขานะครับสงครามอะฮซาบเนี่ยคือเป็นสงครามสุดท้ายที่มุชริกีนเนี่ยไปบุกชาวมุสลิมนะครับแล้วก็ หลังจากที่เกิดสงครามอะฮซาบแล้วก็จัดการกับกลุ่มพวกยิวบะนูกุไรซอฮ์ที่หักหลังนะครับ ท่านนบีแล้วเนี่ยนะครับก็มีสงคราม ย่อยๆอีกนะครับ แล้วก็ทีนี้พอในปีที่6นะครับของการฮิจเราะห์ศักราชนะครับ ท่านนบีเนี่ย ก็ได้ฝันนะครับ ฝันว่าท่านเนี่ยได้เข้ามายังมัสยิดฮารอมนะครับพร้อมกับบรรดาซอฮาบะห์และสามารถยึดกุญแจได้นะครับกุญแจกะบะฮ์แล้วก็สามารถที่จะ ตอวาฟแล้วก็ทำอุมเราะห์ได้นะครับ เมื่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เล่าความฝันนะครับให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยต่างก็ดีใจนะครับ ที่เราจะได้ไปทำอุมเราะห์กันนะครับ เมื่อท่านนบีเนี่ยออกเดินทางไปทำอุมเราะห์บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็ได้เดินทางไปพร้อมท่านนบีนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,400 คนนะครับบางรายงานบอกว่า 1,500 คนนะครับเดินทางในเดือนซุลกะอดะห์นะครับปีที่ 6 ของฮิจเราะห์ศักราชนะครับ เมื่อท่านนบีเดินทางมานะครับก็ เมื่อมาถึงที่ ซุลฮุไลฟะห์นะครับ เดินทางจากมาดีนะห์แล้วมาถึงซุลฮุไลฟะห์ที่เราหยุด แวะนะครับเพื่อที่จะครองอิหรอมนะครับท่านนบีก็ครองอิหรอมตรงนั้นนะครับแล้วก็เดินทางมายัง มักกะห์เพื่อจะเข้า ทำ Umroh นะครับ เมื่อมุชริกีนรู้ข่าวนะครับก็พยายามสกัดกั้นทุกวิถีทางนะครับ แล้วก็ เป้าหมายของท่านนบีเนี่ยมาเนี่ยไม่ได้ต้องการมาสู้รบนะครับแต่มาเพื่อที่จะทำ Umroh อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้พกอาวุธหนักสำหรับการสู้รบนะครับแต่อาจจะพก มีดประจำตัวมีด หรือว่าอาวุธที่ใช้ในการเดินทางแค่นั้นเองไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อจะทำสงครามนะครับ เมื่อนบีเดินทางมานะครับ เส้นทางหลักที่จะเข้าสู่ มักกะห์เนี่ยจะต้องผ่านที่ตันนาอิมนะครับ แต่ว่าท่านนบีเนี่ยก็โดนขัดขวางต่างๆนานานะครับอย่างเช่นท่านคอลิดตอนนั้นเนี่ยยังไม่ใช่เป็นมุสลิมนะครับ ก็นำทหารมาเนี่ย200 นายเพื่อจะขจัดเพื่อที่จะ ขวางนะครับไม่ให้ท่านนบีเนี่ยเข้ามักกะห์ให้ได้ ท่านนบีเนี่ยก็เลยต้องเลี่ยงเส้นทางนะครับแล้วก็ไปทางตอนใต้ของมักกะห์ซึ่งก็คือที่หุดัยบียะห์นะครับที่เรากำลังจะไปนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีการ พวกมุชริกีนนะครับก็ส่งตัวแทนนะครับมาเนี่ยหลายคนนะครับแต่ทุกครั้งที่ท่านนบีก็บอกว่าชัดเจนว่าท่านเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมาทำสงครามนะครับแต่มาทำ Umroh นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านนบีเนี่ยนะครับก็ได้ ส่งนะครับท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยนะครับเข้าไปเจรจาตอนแรกคือจะส่งท่านอุมัรนะครับแต่เนื่องด้วยว่า ตระกูลท่านอุมัรเนี่ยอาจจะไม่สามารถปกป้องท่านอุมัรได้นะครับแต่ตระกูลท่านอุสมานเนี่ยเป็นตระกูลที่ใหญ่สามารถให้การปกป้องได้เมื่ออยู่ในมักกะห์นะครับ ก็ ส่งท่านอุสมานไปท่านนบีก็กำชับนะครับบอกท่านอุสมานว่าเนี่ยให้บอกชาวกุเรชว่าเราไม่ได้มาทำสงครามเรามาเพื่อที่จะมาทำ Umroh นะครับแล้วก็ให้เรียกร้องเชิญชวนพวกมุชริกีนเนี่ยเข้าสู่อิสลามนะครับคือชัดเจนว่าไม่ได้ต้องการมาทำสงครามนะครับจะมาทำ Umroh อย่างเดียวนะครับ มุชริกีนเนี่ยก็ กักตัวท่านอุสมานไว้ก่อนนะครับ กักตัวไว้แล้วก็นัดประชุมดูท่าทีว่าจะเอายังไงดีนะครับ กักตัวอยู่หลายวันนะครับจนมีข่าวลือนะครับว่าท่านอุสมานเนี่ยนะครับถูกฆ่า นะครับมีข่าวลือว่าท่านอุสมานถูกฆ่าดังนั้นเนี่ย ท่านนบีเนี่ยก็เลย บอกว่าเราเนี่ยจะไม่กลับนะครับยังมะดีนะห์จนกว่าจะจัดการพวกเหล่านี้นะครับให้สิ้นให้เสร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านนบีเนี่ยก็เลยเรียกนะครับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ให้ทำบัยอะห์นะครับ ก็คือว่าทำบัยอะห์ทำสนธิทำสัญญาให้สัตยาบันว่าเราเนี่ยจะไม่ เราเนี่ยจะต่อสู้จนตัวตาย
كان مكلمني تحصيل على
นะครับเราจะไม่หนีนะครับ
ريال
แล้วก็เมื่อทุกคนเนี่ยให้บัยอะห์เสร็จนะครับท่านนบีเนี่ยก็จับมือของท่านเลยบอกว่าเนี่ยคือเป็นตัวแทนของอุสมานนะครับ เมื่อ
بيقول عليك عليا ضروري عشان
ท่านนบีเนี่ยนะครับก็ได้ให้
بروح الشركة
บรรดาซอฮาบะห์นะครับได้ให้ได้บัยอะห์นะครับกับท่านนบีเนี่ยใต้ต้นไม้นะครับที่หุดัยบียะห์แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับทรงพึงพอพระทัยนะครับกับการ ให้บัยอะห์ในครั้งนี้นะครับพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อันฟัตอายะห์ที่18นะครับละกอดรอฎิยัลลอฮุอานิลมุอ์มินีนะอิซยุบายิอูนะกะตะฮตัชชะญะเราะห์ โดยแน่นอนอัลลอฮฺทรงโปรดปรานต่อบรรดาผู้ศรัทธาขณะที่พวกเขาให้สัตยาบันแก่เจ้าใต้ต้นไม้ที่ฮุดัยบียะห์นะครับ
بكلمه بقول له عمل لي مخالفة.
นี่คือ
ما أعرفش، ده ظلم في ظلم،
สัญญานะครับ
اقسم بالله ظلم في
กันนะครับว่าจะต่อสู้นะครับ จนถึงที่สุดนะครับ
ظلم.
เมื่อชาวกุเรชเห็นว่าเนี่ยมุสลิมเนี่ย
العربية دي
เอาจริงแล้วนะอาจจะมีสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับก็เลยส่งทูตมาคนหนึ่งนะครับชื่อซูไฮบิลอัม
عمل لي مخالفة، ما أعرفش، العسكري ده صورني لسه ما نزلتش،
รนะครับ ซึ่ง เมื่อท่านนบีเห็น เนี่ยก็บอกว่า
ده صورني بيقول لي حرام عليك، ده انت ظلم في ظلم كده،
ที่กุเรช ส่งมาเนี่ย
راح سايبني وماشي.
ส่งคนนี้มาเนี่ยแสดงว่ากุเรชต้องการ ที่จะสงบศึก
ما أعرفش، أنا ما أعرفش،
นะครับต้องการ ที่จะสงบศึกนะครับ
يعني أنا ما أعرفش،
ก็
مفيش تأخير، ده أنا لسه أصلا عربية بشوف مكان لسه ماشي كده جنب الباص،
ปรากฏว่า ก็มีการพูด คุยกัน ยาวนานนะครับต่างฝ่ายต่างก็เห็น
هركن
พ้องกันในการ
ماشي، راح جاي واقف قدام الباص ومصورني، اقسم بالله في ثانية.
กำหนดรายละเอียดของ สนธิสัญญานะครับซึ่งมี4ข้อด้วยกันนะครับ
رحت ماشي تاني لفيت، بيقول لي انت جيت،
ก็ คือ ท่านรอซูลเนี่ยจะต้องกลับไปก่อนนะครับในปีนี้คือไม่อนุญาตให้ทำอุมเราะ
بيقول لي انت جاي الساعة 2 الا تلت، قلت له جاي عشان الاقي مكان اقف السعودي.
ห์ก่อน
لفيت تاني ورحت وقفت في شارع المنصور، ولما جه الظهر رحت راجع لهم تاني.
นะครับ ไม่อนุญาตทำอุมเราะห์ ให้กลับมาทำอุมเราะห์ใหม่ในปีหน้า นะครับและให้สามารถอยู่ได้ในมักกะฮ์ได้นะครับเป็นเวลา3วันนะครับแล้ว ก็ห้ามพก
هو عارف، أنا كلمته، هو شايف الموضوع وشاف الوضع.
อาวุธ หนักอะไรมานะครับพกอาวุธใน การเดินทางเนี่ยได้
أصلا هو العسكري مشاني، هو مشى.
นะครับ
يعني هو الأول كلمني قال لي عشان
2จะมีการ
إدارة الباص،
สงบศึกนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยยุติ
وبعد كده راح العسكري قال لي العسكري مشاني علشان قلت له مين اللي هيحاسبني.
สงครามระหว่าง กันเนี่ยเป็นระยะเวลา10ปีนะครับนี่คือ ข้อ2นะครับข้อ3ก็คือ
طب أنا كده خلاص يعني ما مش هتحصل حاجة.
กลุ่มใดเนี่ยจะทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรกับฝ่ายท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยก็ สามารถทำได้
أنا دلوقتي كده خلاص كده معيش تحصيل.
นะครับ หรือว่ากลุ่มใดเผ่าใดเนี่ยจะเป็นพันธมิตรนะครับ กับ มุชริกีนเนี่ยก็สามารถทำได้
هو قال لي أنا بروح الشركة،
โดยให้ถือว่า กลุ่มที่เป็น พันธมิตรเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายนั้นนะครับ
هو قال لي كده.
แล้วก็ศัตรูของพันธมิตรก็ถือว่าเป็น ศัตรูของฝ่ายนั้นเช่น
اساله بقى يا ريس عشان هو شايف الوضع قدام الفندق عامل إزاي.
เดียวกัน นะครับ นี่คือข้อที่3นะครับซึ่งเผ่าที่เลือกทำสัญญาเลือกเป็นพันธมิตรกับท่านนบีคือเผ่าคูซา นะครับ แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นพันธมิตรกับ มุชริกีนคือบันีบักนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย พวกมุชริกีนเนี่ยผิดสัญญาตรงข้อนี้นะครับเลยนำไปสู่เหตุการณ์การพิชิตมักกะห์นะครับคือหลังจากสนธิสัญญานี้แค่2ปีนะครับมุชริกีนเนี่ยผิดสัญญาบิดพลิ้วสัญญาตรงนี้นะครับก็เลยต้อง เนี่ยท่านนบีก็เลยมาบุกยึดมักกะห์นะครับพิชิตมักกะห์ได้ในฮิจเราะห์ที่8นะครับหุดัยบียะห์นี่เกิดขึ้นในปีที่6นะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับ ก็คือชายกุเรชคนใดที่มาเข้ากับฝ่ายนบีมูฮัมมัด โดยไม่ได้รับการยินยอมหรือหนีจากผู้ปกครองมาเนี่ยฝ่ายมุสลิมต้องส่งตัวกลับให้กุเรชแต่หากมีชายใดหนีจากท่านนบีเนี่ยมาเข้ากับฝ่ายกุเรชชายกุเรชไม่ต้องส่งตัวคืน นี่คือเหมือนกับจะเสียเปรียบเลยนะครับ ซึ่งบรรดา ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับที่ไปด้วยกันเนี่ยต่างไม่พอใจแบบอันเนี้ย คือแบบรับไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับเสียใจกับสนธิสัญญานี้ดูเหมือนว่าเราเนี่ยเสียเปรียบนะครับดูเหมือนว่าเราเสียเปรียบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่ว่าไม่สามารถที่จะมาทำ Umroh ได้เพราะว่าอุตส่าห์เตรียมตัวนะครับเดินทางมาจากมาดีนะห์นะครับคือกำลังจะเข้ามักกะฮ์อยู่แล้วนะครับแต่ไม่สามารถมาทำได้นะครับ ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยหลายท่านนะครับรับไม่ได้กับ สนธิสัญญาตรงนี้นะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับซอฮาบะห์ที่สำคัญคือท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับก็รับไม่ได้นะครับท่านเนี่ยถามนะครับท่านนบีว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่บนสัจธรรมหรอกหรือและพวกเขานะผู้มุชริกีนเนี่ยไม่ได้อยู่บนความเท็จหรอกหรือ นะครับท่านบอกว่าใช่เนี่ยเราอยู่บนสัจธรรมนะครับท่านอุมัรก็ถามอีกถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ตายเนี่ยเราก็ได้เข้าสวรรค์ส่วนพวกมุชริกีนเนี่ยก็เข้านรกไม่ใช่หรือท่านบอกว่าใช่นะครับ แล้วก็ ท่านอุมัรว่าทำไมเนี่ยคือเราต้องไปยอมนะครับ ต้องยอมแบบดูเหมือนว่าเสียเปรียบนะครับใน4ข้อนี้นะครับเรื่องของการที่ว่าไม่ให้เข้ามาทำ Umroh แล้วก็เรื่องของการที่หากว่ามีมุชริกีนเนี่ยหนีไปต้องส่งกลับแต่ว่าหากว่าฝั่งมุสลิมเนี่ยหนีมาเนี่ยไม่ต้องส่งกลับนี่เหมือนแบบว่าเป็นการที่เสียเปรียบมากๆนะครับ แล้วก็
أستاذ حديبية بس. حديبية. حديبية.
นะครับ ก็ ท่านนบีเนี่ยนะครับ ก็ได้ตอบท่านอุมัรนะครับ ว่า โอ้อิบนุคอตอบเอ๋ยฉันเป็นรอซูลนะครับ ของอัลลอฮ์และฉันจะไม่ฝ่าฝืนพระองค์อย่างแน่นอนเพราะพระองค์เป็นผู้ทรงช่วยเหลือฉันและไม่ปล่อยให้ฉันอยู่ตามลำพังอย่างแน่นอน ท่าน อุมัรจึงถามว่าท่านไม่ได้บอกพวกเราหรือว่าเราเนี่ยว่าจะเดินทางมายังบัยตุลลอฮ์และตอวาฟรอบๆมันท่านนบีจึงกล่าวว่าใช่แล้ว แต่ฉันบอกหรือว่าพวกเราจะเข้าไปในปีนี้นะครับท่านนบีไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยจะเข้าไปทำ Umroh ในปีนี้นะครับในความฝันของท่านนะครับ ท่านนบีจึงกล่าวย้ำว่าแน่นอนว่าท่านจะได้เข้าไปยังบัยตุลลอฮ์และตอวาฟรอบๆมันนะครับ ท่านอุมัรเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่พอใจอีกนะครับรู้สึกว่าเสียเปรียบนะครับก็เลยไปพูดกับท่านอบูบักรนะครับก็พูดทำนองเดียวกันท่านอบูบักรเนี่ยก็ตอบมาเหมือนที่ท่านนบีตอบนะครับและท่านอบูบักรเนี่ยก็กล่าวว่าท่านจงยึดมั่นต่อทุกคำสั่งใช้ของท่านนบีจนกว่าจะเสียชีวิตเถิดขอสาบานต่อแล้วว่าท่านนบีนั้น อยู่บนสัจธรรมอย่างแน่นอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงประทานอายะห์นี้ลงมาคืออินนาฟะตะฮนาละกะฟัตฮัมมุบีนาแท้จริงเราได้ให้ชัยชนะแก่เจ้าซึ่งเป็นชัยชนะอย่างชัดแจ้งนะครับท่านรอซูลเนี่ยก็ได้ส่งคนนะครับไป อ่านอายะห์นี้ให้ท่านอุมัรฟังนะครับ แล้วก็ท่านอุมัรก็มาท่านนบีนะครับแล้วก็บอกแล้วก็ถามท่านนบีว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ อายะห์นี้หมายถึงเราจะได้พิชิตเมืองมักกะฮ์ใช่หรือไม่ท่านนบีบอกว่าใช่แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นท่านอุมัรก็รู้สึกดีใจแล้วก็กลับออกไปนะครับนี่คือ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านอุมัรเนี่ยรู้สึกผิดนะครับที่ได้ไปถามแบบนั้นกับท่านนบีนะครับท่านรู้สึกผิดมากนะครับท่านก็เลยบอกว่า ท่านเนี่ยทำอามันทุกอย่างท่านบริจาคทานท่านปล่อยทาสทุกอย่างเพื่อที่จะลบล้างความผิดที่พูดแบบ แรงนะครับ ใส่ท่านนบีนะครับ ดูเหมือนว่าแบบ คือตอนนั้นเนี่ยคืออารมณ์ต่างๆนั้นก็แบบว่าคือรับไม่ค่อยได้กันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็คือว่า ท่านนบีนะครับ ก็ได้ให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ตะฮัลลุนนะครับโกนศีรษะนะครับ แล้วก็เชือดสัตว์พลีนะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยต่างก็ ท่านนบีเนี่ยพูดนะครับถึง3ครั้งแต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์ยังรู้สึก แบบว่าเฟลอยู่นะครับ ก็เลยท่านเนี่ยก็ได้เข้าไป ไปหา ภรรยาของท่านตอนนั้นคือท่านอุมมุสลามะห์นะครับท่านอุมมุสลามะห์ก็แนะนำนะครับให้ท่านนบีเนี่ยออกไปแล้วก็ ให้คนโกนศีรษะนะครับคือไม่ต้องพูดอะไรให้คนโกนศีรษะสุดท้ายเนี่ยเมื่อท่านนบีเนี่ยก็เรียกคนให้มาโกนศีรษะทุกคนเนี่ยต่างก็มาโกนศีรษะกันนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ มีชายชาวมุสลิมนะครับมาท่านนบีซึ่งชื่อว่าอบูบาซีรนะครับเป็นชาวสกีฟซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรของพวกมุชริกีนนะครับ มุชริกีนเนี่ยก็เลยต้องส่งคนนะครับสองคนเนี่ยมาตามอบูบาซีรเนี่ยกลับ นะครับเพราะว่า ถือว่าอยู่ใน สนธิสัญญานี้นะครับว่าถ้าเกิดว่า มุชริกีนเนี่ยมาหานะครับมุสลิมต้องส่งตัวคืนนะครับ แล้วก็ท่านนบีเนี่ยก็รักษาสัญญานะครับก็อบูบาซีรเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับพวกกุเรชสองคนนะครับพอถึงที่ซุนฮุไลฟะห์นะครับอบูบาซีรก็ พูดนะครับชม หนึ่งในนั้นนะหนึ่งในสองคนว่าดาบของท่านเนี่ยสวยจังนะครับ ก็ปรากฏว่าอีกคนหนึ่งว่าใช่แน่นอนนะครับอบูบาซีรว่านั้นขอดูหน่อยนะครับ พอขอดูปุ๊บได้ดาบปุ๊บก็ฆ่าเจ้าของดาบนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยกุเรชคนหนึ่งเนี่ยก็วิ่งกลับไปนะครับยังมัสยิดนบีนะครับอบูบาซีรเนี่ยก็ตามมานะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือท่านนบีเนี่ยได้ปฏิบัติตามนะครับ สนธิสัญญาแล้วนะครับในการที่ส่งตัวท่านอบูบาซีรเนี่ยกลับนะครับ แต่ว่า อัลลอฮ์เนี่ยก็ให้ฉันเนี่ยหนีรอดจากพวกเขามาได้นะครับท่านนบีบอกว่า ฉันเนี่ยเกรงว่าจะต้องเกิดสงครามเพียงเพราะคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยอบูบาซีรเนี่ยก็เลยหนีไปอยู่ตามชายฝั่งนะครับ ตามชายฝั่งแล้วก็ ทีนี้คนที่โดนกดขี่เนี่ยคนที่ว่าหนีออกจากมักกะเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาดีนะห์ได้เพราะท่านนบีนี่มีสนธิสัญญานี้อยู่ก็ไปอยู่กับอบูบาซีรนะครับพออยู่กับอบูบาซีรก็สร้างความเสียหายนะครับให้กับพวกกุเรชอย่างมากนะครับเพราะพวกนี้ต้องไปค้าขาย แต่ว่าอบูบาซีรแล้วก็มุสลิมที่ว่าไม่สามารถเข้ามาดีนะห์ได้แล้วก็ไปอยู่กับอบูบาซีรเนี่ยก็คือว่าสร้างความเสียหายกับพวกมุชริกีนนะครับสุดท้ายนะครับมุชริกีนก็เลยต้องมาขอนะครับบอกท่านนบีเนี่ยให้นำมุสลิมกลุ่มเนี้ยกลับเข้าเมืองมะดีนะห์นะครับสุดท้ายคือมุชริกีนเนี่ยมายกเลิกเองนะครับในการที่บอกว่าเนี่ยจะต้องส่งตัวนะครับมุสลิมให้ชาวกุเรชหากว่าเขาเนี่ยหนีมาจากชาวกุเรชนะครับ นี่คือ คร่าวๆนะครับ ของ สนธิสัญญาหุดัยบียะห์นะครับซึ่ง เมื่อ ท่านนบีคือท่านนบีเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดสงครามนองเลือดนะครับหากว่ามีสนธิสัญญานะครับก็จะทำนะครับเพราะว่า การที่ว่าอยู่ในสภาพสงครามตลอดเนี่ยโอกาสในการที่จะดะวะห์เผยแผ่เนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะครับแต่เมื่อหากว่ามันมีความสงบนะครับท่านนบีก็สามารถที่จะเชิญชวนเผ่าอาหรับต่างๆเนี่ยให้เข้ารับอิสลามนะครับส่งหลังจากสนธิสัญญาหุดัยบียะห์นะครับก็คือส่งจดหมายเนี่ยไปหาพวกกษัตริย์ต่างๆนะครับ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าคือก่อน สนธิสัญญาหุดัยบียะห์เนี่ยมุสลิมมีแค่ประมาณ 3,000 นะครับประมาณ 3,000 นะครับแต่เมื่อตอนพิชิตมักกะห์นะครับ หลังจากนั้นแค่2ปีนะครับมุสลิมเนี่ยมีเป็นหมื่นนะครับ นี่คือ เมื่อมันมีความสงบสุขนะครับการดะวะห์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ดำเนินการไปอย่างง่ายดายนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลนะครับที่ว่านี่คือเป็นชัยชนะนะครับอย่างใหญ่หลวงนะครับและก็เหตุการณ์หุดัยบียะห์เนี่ยก็นำมาสู่การพิชิตมักกะห์นะครับเพราะว่าพันธมิตรของกุเรชเนี่ย ไปทำสงครามกับพันธมิตรนะครับของบรรดามุสลิมนะครับ แล้วก็พวกกุเรชเนี่ยก็ส่งอาวุธให้พันธมิตรของตัวเองเนี่ย ไปฆ่าพันธมิตรของมุสลิมนะครับเมื่อท่านนบีรู้เนี่ยนะครับ ก็เลย มาบุกพิชิตมักกะห์นะครับในฮิจเราะห์ศักราชที่8นะครับ นี่คือคร่าวๆของสนธิสัญญาหุดัยบียะห์นะครับซึ่งถือว่าเป็นศักราชใหม่นะครับ ของมุสลิมในการที่ สามารถจะเผยแผ่นะครับอิสลามออกไปได้อย่างกว้างขวางนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็จะได้ไป ดูในสถานที่จริงนะครับที่อัลฮุดัยบียะห์นะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับหวังว่าพี่น้อง จะพอจะเข้าใจนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอมาอัฟนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ